Rama Health Talk.
Rama Health Talk นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะ
ครับ
ต้องถามอาจารย์แอสนิดนึงนะคะว่าสำหรับโรคนี้เนี่ยเป็นโรคยอดฮิตอันดับต้นๆด้วยหรือเปล่าคะสำหรับโรคมะเร็งลำไส้
ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มักจะเจอในผู้ป่วยที่ค่อนข้างอายุสูงอายุนะครับ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แต่ที่น่าตกใจคือเราเริ่มเจอในคนที่อายุไม่มากนะครับ เช่น สามสิบ กว่าๆนี้ก็อาจจะเริ่มเจอได้นะครับ คงน่าจะมีหลายเหตุปัจจัยอยู่เหมือนกันครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้นะครับ แล้วก็เอ่อกลุ่มท่านชายเนี่ยมักจะเจอมากกว่าเพศหญิงนะครับ
ค่ะ คนเป็นเยอะแบบนี้แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นในเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ
ครับ
มะเร็งลำไส้พูดถึงลำไส้เราก็จะนึกถึงเรื่องของอาหารการกิน อาหารการกินเรียกได้ว่าจะเป็นสาเหตุหลักด้วยหรือเปล่าคะเกี่ยวกับการที่นำพาไปสู่การเป็นโรคมะเร็งลำไส้
ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่าเป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเท่านั้นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของหลายเหตุปัจจัยนะครับ เรื่องกับว่าคนไข้อาจจะมีพันธุกรรมที่ผิดปกตินะครับ เป็น เป็นจุดร่วมจุดหนึ่งนะครับ ร่วมกับเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะครับ เช่นอาหารการกินนะครับ เรื่องของ อ่า การออกกำลังกายนะครับ พบว่าอาหารการกินบางอย่าง เช่นอาหารที่ใช้ความร้อนสูง เช่นปิ้งย่างเกรียมดำๆมากๆอย่างนี้ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของ เอ่อ อาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีผลนะครับ แล้วก็พบว่าเราพบว่าผู้ป่วยที่น้ำหนักตัวมากๆ ก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรค เอ่อ มะเร็งลำไส้ได้มากขึ้น รวมถึงพฤติกรรมการไม่ออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ แล้วก็สาเหตุร่วมหลักๆของโรคมะเร็งทั่วๆไปเลยนะครับ เช่นการสูบบุหรี่นะครับ หรือว่าการดื่มสุรา อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่พบว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้เลยครับ
ค่ะ ซึ่งปัญหาโดยโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยก็คือยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัด
ครับ
แต่ปัจจัยโดยรวมแล้วเนี่ยก็สามารถนำพาไปสู่การเป็นโรคมะเร็งอื่นๆได้อีกด้วย
ครับ
ซึ่งไม่เพียงเฉพาะแค่โรคมะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ และมีผู้นะคะที่ประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ที่จะมาบอกเล่าบรรยายเรื่องราวนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง แล้วก็การรักษาตัวเองถึงโรคมะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะ ซึ่งประสบการณ์ตรงจากผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ค่ะสำหรับคุณธนากรพันธุสิทธิ์เสรีนั่นเองนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ก็เรื่องการดูแลสุขภาพนี่ก็คือค่อนข้างที่จะดูแล จะไม่กินอะไรที่แบบว่าผิดแปลกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีวิ่งบ้าง เดินเร็วบ้างอย่างเงี้ยครับ บุหรี่ไม่สูบแต่ว่าถ้าถ้ากินเหล้าเนี่ยก็คือตาม โอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้กินเยอะ เมื่อต้นปีอะครับไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ไปพบว่ามีเลือดอยู่ในอุจจาระ ก็เลยไปตรวจไปส่องกล้องไปทำอะไรต่อครับ แล้วก็เลยพบว่า เป็นมะเร็งที่ลำไส้ ก็คือตรวจเป็นคอร์สปกติของของที่ออฟฟิศอะครับก็จะมีตรวจพวก เอ่อค่าเลือดค่าเบาหวานค่าอะไรอย่างเงี้ยปกติ ไม่รู้เลย คือเวลาถ่ายปกติก็คือไม่เห็นไม่อะไร คือการขับถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือปกติไม่มีอะไรเลย มาเจอตรงตรงที่ว่าเอาเอาผลอุจจาระไปตรวจเนี่ยถึงจะรู้ พอรู้ผลครั้งแรกคือตกใจ แต่พอพออะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็ทำตัวปกติเพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นโรคปกติที่เจอโดยทั่วไปของคนอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า คนรอบข้างก็เป็นเป็นกันหลายคนอย่างเงี้ยครับอืม ก็คือครั้งแรกพอรู้สึกปุ๊บมันก็จะช็อกมันก็แบบตกใจก็เราก็มาแบบ ไอ้นี่ตั้งตั้งสติกับตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นโรคที่แบบรักษาไม่หาย คนรอบข้างก็เป็น อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือแบบไม่ได้คิดอะไรกับมันแบบไม่ได้ไปจมจ่ออยู่กับมันเฮ้ยทำไมเราต้องเป็นเราต้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ไม่ได้คิดอะไรกับมันแล้วไงเพราะว่าคิดยังไงมันก็เป็นแล้วอะคิดไปมันก็เท่านั้นมันก็ทำให้ให้ร่างกายหรืออะไรของเราเนี่ยแบบยิ่งยิ่ง ไม่สบายขึ้นไปใหญ่เนี่ยอืม คือเรามองว่าเฮ้ย จิตเราเป็นนายกายเราเป็นบ่าวถ้าเราโอเคเราแบบว่าเฮ้ยสู้กับมันได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง คือก็มองว่า ทำยังไงก็ได้ให้ออกไปจากร่างกายให้เร็วที่สุดแล้วเราค่อยมารักษาต่ออีกทีหนึ่ง ก็ปรึกษาคุณหมอครับก็คืออ่านตามเว็บบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ ก็จะรู้ว่าเออต้อง มันมีแนวทางการรักษายังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คุณหมอก็บอกว่าก็จะมีคือต้องผ่า ก็คือเขาก็จะบอกว่าการผ่าเนี่ยมันมีผ่าแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็เขาก็จะมีให้เรียกว่าผ่าเปิดหน้าท้องส่องกล้องแล้วก็ผ่าแบบใช้หุ่นยนต์ก็เลยก็เลยถามคุณหมอก่อนว่าเอ้ย แต่ผ่าแต่ละอย่างเนี่ยระยะเวลาที่จะ ได้คิวอย่างเงี้ยมันมันช้าเร็วต่างกันยังไง ซึ่งจริงๆแล้วก็จริงๆก็คืออยากได้ ส่องกล้องหรือหุ่นยนต์เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราฟื้นตัวได้เร็วกว่าก็เลือกก็เลยเลือกหุ่นยนต์เพราะว่าหุ่นยนต์มันมันได้คิวเร็วกว่าก็ตอนแรกก็คือถามคุณหมอว่าเอ้ยผลการผ่ามันเป็นยังไงระหว่างหุ่นยนต์กับส่องกล้องอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ผลมันใกล้เคียงกันมันไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่า เออการใช้หุ่นยนต์เนี่ย อะไรนะความปราณีตหรือความอะไรของแผลเนี่ยมันจะเจ็บน้อยกว่าอะไรเงี้ยครับคุณหมอบอกตัดแล้วก็ไปรักษาต่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสหาย ก็ก่อนก่อนเข้าผ่าเนี่ยก็คือเขาก็จะให้ให้อาบน้ำด้วย อะไรนะ เหมือนเป็นตัวยาฆ่าเชื้ออะไรอ่ะ ให้อาบก่อนแล้วก็ให้เตรียมตัวให้ทานยาถ่ายเพื่อระบาย ออกมาให้หมดพอถึงเวลาก็จะมีพยาบาลเนี่ยพาไป ที่ห้องผ่าตัดก็จะมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาบอกว่าเออตอนนี้จะทำอะไร จะดมยาแล้วนะจะอะไรเงี้ยทำใจให้สบายอะไรเงี้ยครับ ก็ปกเป็นปกติก็คือไม่ไม่ได้ไม่มีอะไรมาก ช่วงผ่าก็คือไม่รู้สึกเลยจนฟื้นมาอีกทีหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็บอกอ้าวฟื้นแล้วแล้วก็จะถาม ว่าเออเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พากลับมาที่ห้องห้องพักฟื้น รู้สึกอย่างเดียวว่ามันมันปวดหลังเนื่องจากว่าไอ้ตอนที่วางวางที่นอนท่านอนอ่ะมัน มันไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้จังหวะที่แบบมันนอนสบายอย่างเงี้ยครับมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะหกชั่วโมงกว่ามันก็เลยมีอาการปวดคือตั้งแต่ผ่ามาจนจนปัจจุบันเนี่ยไม่มีการอาการเจ็บแผลอะไรเลยแผลมันก็จะเป็นรู เป็นแบบเป็นเป็นเหมือนแผลเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คิดว่าคิดถูกเพราะว่า จากที่ไปถามพวกคนใกล้ตัวที่แบบใช้ส่องกล้องเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็จะมีอาการเจ็บเจ็บทั้งแผลเจ็บทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผิดกับเราที่ว่าเราเลือกแบบผ่าด้วยหุ่นยนต์เนี่ยอาการมันจะไม่มีเลย หลังจากผ่าสมมติวันนี้วันนี้ผ่าเสร็จพรุ่งนี้ก็ลุกขึ้นมานั่งมา ลองมาเดินแล้วอ๋อเขาก็บอกว่าให้ให้แบบ พยายามเดินพยายามที่แบบทำให้ร่างกายมันแบบ ฟื้นตัวให้เร็วครับให้แบบระบบลำไส้มันขับถ่ายได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอเค แล้วนอนอยู่โรงพยาบาล น่าจะประมาณเจ็ดวันแล้วกลับบ้าน แล้วก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไร ในช่วงที่พักฟื้นเนี่ยก็คือ บำรุงร่างกายอย่างเดียวเลยว่าให้มันฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุด ครับแล้วก็จะมีแบบเดินขึ้นบันไดเดินลงบันไดอย่างเงี้ยเป็นการออกกำลังกายเบาๆ พอหลังจากให้คีโมไปรอบรอบแรก ก็พบว่าพอไปทำซีทีสแกนเนี่ยพบว่ามันมันไปพบจุดที่ตรงตับเพิ่มขึ้น คนนี้ก็เลยไปทำคุณหมอก็เลยให้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเพิ่มเพื่อจะดูว่าเอ้ย ก้อนมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเพื่อจะดูการรักษาก็ตอนนี้มันก็จะมีบางบางก้อนที่ว่ายุบลงบางก้อนที่ใหญ่ขึ้นก็เลยต้องเปลี่ยนสูตรเคมีในการรักษาครับที่คุยกันไว้เนี่ยคือว่ามันจะต้องเอาออกคือให้ให้ให้ตัวก้อนเนี่ยมันเล็กลงแล้วก็ไปผ่าออก แต่คราวนี้ก็ต้องดูว่าหลังจากที่ที่ให้คีโมสูตรนี้ไปแล้วเนี่ย มันต้องให้แปดครั้ง มันก็เลยต้องมาดูว่าเอ้ยจะต้องอะไรยังไงต่อดูผลอีกทีนึง ก็คิดว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่โรคโรคอย่างหนึ่ง ที่ทุกคนก็มีโอกาสเป็น พอเป็นแล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างเงี้ยครับ อย่าไปเครียดอย่าไปอะไรกับมันเพราะถ้าเรายิ่งเครียดเนี่ย ร่างกายเราก็แบบ มันก็จะแบบ drop ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเราอย่าไปเครียดกับมัน
ขอบคุณนะคะสำหรับคุณธนากรนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลตัวเองทั้งก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามอาจารย์สักนิดนึงค่ะว่าอย่างที่เราทราบกันมาว่าการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมักจะมีการฉายแสงกับการทำคีโมควบคู่กันไปแต่ในกรณีของคุณธนากรเนี่ยไม่ได้มีการฉายแสงเคสนี้เนี่ยเพราะอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ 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 ความจริงการรักษาโรคมะเร็งก็คือจะผ่าตัดฉายแสงหรือให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นระยะของโรคเป็นระยะไหนนะครับ
ค่ะ
ก็เช่นระยะ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระยะต้นๆที่เป็นลักษณะของตัวโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นเฉพาะอวัยวะนั้นๆ เช่นเป็นเฉพาะที่ลำไส้ไม่ได้มีอาการไปลุกล้ำอวัยวะข้างเคียง หรือว่ามันไม่ได้ไปกระจายไปที่อื่นเนี่ยการรักษาในเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผ่าตัดนะครับ แต่ว่าหลังผ่าแล้วอาจจะมีการประเมินนะครับว่าเช่นผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไปได้ทั้งหมดหรือเปล่าจากชิ้นเนื้อนะครับ หรือว่ามันมีหลักฐานว่ามันมีการกระจายไปที่อวัยวะอื่นๆหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นมันไปที่ตับแล้วนี่อาจจะต้องให้ยาเคมีบำบัดร่วมด้วยนะครับ ส่วนว่าจะฉายแสงไม่ฉายแสงเพิ่มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคนไข้มีอาการหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้ามีรอยโรคมะเร็งไปที่กระดูกและคนไข้มีอาการปวด อันนี้ก็อาจจะต้องฉายแสงเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามว่าจะใช้วิธีการแบบไหนยังไงบ้าง มันขึ้นอยู่กับว่าระยะของโรคมันอยู่ที่ระยะไหนนะครับ แล้วก็มันไปที่อวัยวะส่วนอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วคนไข้มีอาการไหมนะครับ
ค่ะซึ่งก็อย่างที่คุณธนากรเขาได้บอกนะคะว่าสำหรับการรักษาของคุณธนากรเนี่ยใช้วิธีการผ่าตัดโดยหุ่นยนต์นะคะทำให้ในการพักฟื้นเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดโดยหุ่นยนต์นั่นเองค่ะว่ามีวิวัฒนาการไปถึงขั้นไหนแล้วเดี๋ยวเราติดตามในช่วง
ครับ
Rama Health Talk นะคะ
ครับ ห้ามพลาดนะครับ